อุ้มลักขณาให้กำลังใจน้องสาวนิวเคลียร์หย่าสามี สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ หลังจากที่นิวเคลียร์หรรษาโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ได้ลดสถานะความสัมพันธ์กับอดีตสามีดีเจเพชรจ้า เป็นเพื่อนรักกันมาสักพักใหญ่แล้ว พร้อมทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกชาย น้องไทก้าให้ดีที่สุดล่าสุดอุ้มลักขณาพี่สาวก็ได้โพสต์ให้กำลังใจน้องสาว บอกพี่สาวคนนี้รักและเป็นกำลังใจให้เสมอและตลอดไป โดยข้อความระบุไว้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ พี่สาวคนนี้รักและเป็นกำลังใจให้เสมอ ตลอดมาและตลอดไป ซึ่งก็ทั้งเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันมากมาย พร้อมส่งอีโมจิรูปหัวใจกันรัวๆให้ทั้งคู่ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่ว่าเป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดี กำลังใจจากครอบครัวจากคนที่เรารักสำคัญที่สุด ความรักสวยงามเสมอ แต่บางทีรักอย่างเดียวก็ไปกันไม่ได้ค่ะ เข้าใจค่ะ สู้ๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย